เพราะก็ต้องยังไม่กลับเขาต้องให้กินข้าว
อุ้ยตกใจ
เขารู้ว่าแม่ต้องดูอยู่มะ
ไม่เล่น พอเย็นแล้วเดี๋ยวก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้กระเพาะหมูอ่ะ
อย่ายุ่ง
พอเย็นแล้ว
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอายังไม่เย็นหรอเข้าไปแล้วในตู้เย็นอ่ะ
ที่จะมาให้กินน่ะ
อ้าวเข้าไปแล้วอ่ะ
เข้าไปได้เข้าไปได้
อ้าว
ไม่จะกินแล้วก็อุ่นไมโครเวฟไง มีไมโครเวฟ
งอตัวเว้ย
เออ
มึงอย่าไปยุ่งมันเดี๋ยวมันจะนอน
ของเราของมันเอง มันก็ถ่ายจริงถ่ายจัง นี่ก็พ่อมันไม่ถ่ายเลย
ไม่นอนเดินทั้งวัน
มาทำนู่นทำนี่ไง
ไม่ต้องทำเยอะหรอกไม่ต้องขยันเกิดขยันเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ
อุ้ย
อย่าคิดว่าแข็งแรง
แข็งแรงอยู่แล้ว